ครับผม ใช่ใช่ผมเซตกล้องรอแล้วครับปีนี้น่าจะสนุกมากครับ อีกเซตหนึ่งอีก ก็
เราอ่านว่าเราเปิดไม่ได้ พอเราเปิดไม่ได้เนี่ยก็เลยเปลี่ยนความคิด ยังไงเราก็เปิดไม่ได้อยู่แล้วเพราะลูกมันเร็วเกิน เราก็เลยเปลี่ยนมาเป็น บล็อกลูกเสิร์ฟเพื่อให้แบ็คเขารู้สึกกังวลนะครับ พอรู้สึกกังวลปุ๊บเราก็ หาหนทางสู้ให้มันแบบสูสีกว่าเดิมอะครับเพราะยืนเฉยๆเปิด3คนยังไงก็เปิดไม่ได้ครับเพราะลูกมันเร็วเกินที่จะเปิดได้